เคยไหมครับ ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็รู้สึกแบบหงุดหงิด อารมณ์ไม่ค่อยดี แล้วก็ทั้งวันของคุณเนี่ยไม่ได้ทำสิ่งที่คุณต้องการ หรือว่าไม่ได้ทำดีเท่าที่คุณต้องการจะทำ ถ้าคุณต้องการจะประสบผลความสำเร็จเนี่ยนะครับ ทุกๆวันมันมีความหมาย ฉะนั้นจะต้อง make sure ว่าคุณเริ่มต้นทุกวันอย่างที่ดีที่สุด อันดับแรกเลยนะครับ จะต้องสร้างแรงจูงใจในการตื่น ก่อนนอนคุณควรจะตั้งความตั้งใจว่าวันต่อไปจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะมันจะเป็นแรงผลักดันให้คุณตื่น พอเวลาตอนตื่นแล้วเนี่ยนะครับ ควรจะเคลื่อนไหวทันที เพราะมันจะสร้างพลังงาน แต่ละคนก็มีเทคนิคไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็วางนาฬิกาปลุกไว้ไกลๆ บางคนก็อาบน้ำหรือว่าแปรงฟัน หรือว่ากินน้ำเย็นๆทันทีที่ตื่นมา เพื่อที่จะสร้างความสดใสให้กับตัวเอง พอยก็คือนะครับ จะต้องสร้างพลังงานในการตื่นขึ้นมาทันที ไม่ใช่นอนอยู่บนเตียงแล้วก็เล่นมือถือ พอเวลาตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ มี หก อย่างที่ควรจะทำ ย่อได้เป็นคำว่า life savers S ตัวแรกก็คือ silence การอยู่ในความเงียบ ในที่นี้ก็อาจจะเป็นการนั่งสมาธิหรือว่าการอธิษฐาน ทำอะไรก็ได้นะครับ ที่ทำให้สงบสติอารมณ์ เพราะมันจะสามารถสร้างความกระจ่างในความคิดได้ แนะนำให้ทำประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ตัว A ก็คือ affirmations ก็คือการพูดยืนยันกับตัวเอง สิ่งที่คุณจะพูดยืนยันก็คือ คุณต้องการอะไร ทำไมคุณถึงต้องการสิ่งนั้น คุณจะต้องสร้างตัวเองให้เป็นคนยังไงเพื่อจะได้สิ่งพวกนี้ สุดท้ายก็คือคุณสัญญากับตัวคุณเองว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะไปถึงจุดมุ่งหมายนี้ ข้อนี้ใช้เวลา ห้า นาทีก็คงพอนะครับ ตัว V ก็คือ visualizations ก็คือการจินตนาการการสร้างภาพในหัวสมอง คล้ายๆกับ affirmations นะครับ แต่ว่าคราวนี้แทนที่จะพูดออกมาดังๆเนี่ย ก็ใช้การจินตนาการ step แต่ละ step ไป เพื่อที่จะสามารถเห็นว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง ถึงจะไปถึงจุดมุ่งหมายของคุณ อันนี้มันก็มี law of attraction หรือว่ากฎของแรงดึงดูดเข้ามาเกี่ยวพันด้วยนะครับ ก็คือถ้ายิ่งคิดหรือเห็นภาพอะไร มันก็จะยิ่งดึงดูดมาหาคุณ ข้อนี้ใช้เวลาสัก ห้า นาทีก็คงจะพอนะครับ ตัว E ก็คือ exercise อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ การเคลื่อนไหวสามารถสร้างแรงพลังงานได้ ไม่จำเป็นจะต้องเข้ายิมแบบสุดๆก็ได้นะครับ แค่เดินหรือว่าวิ่ง หรือว่าวิดพื้น แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ข้อนี้ก็ต้องใช้เวลานานสักหน่อย ประมาณ ยี่สิบ นาทีน่าจะได้นะครับ ตัว R ก็คือ reading ก็แล้วแต่ช่วงนั้นคุณอยากจะพัฒนาด้านไหนในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเอง การพัฒนาชีวิตคู่ การพัฒนาการเงิน หรือว่าการพัฒนาสายอาชีพหรือธุรกิจ อยากพัฒนาด้านไหนก็อ่านด้านนั้นนะครับ ถ้าคุณตัดสินใจอ่าน ก็อ่านวันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ หน้าก็ได้นะครับ คิดดูนะครับ ถ้าบวกกันทั้งปีเนี่ย สมมติเฉลี่ยเล่มหนึ่งสามร้อยหน้า เท่ากับคุณอ่านหนังสือประมาณ ยี่สิบห้า เล่มต่อปีนะครับ แต่ถ้าไม่อยากอ่านจริงๆ ก็ดูวิดีโอผมก็ได้นะครับ ตัว S สุดท้ายก็คือ scribing ก็คือการเขียน หนังสือเขาแนะนำว่าให้เขียนไดอารี่ทุกวันทุกวันนะครับ เพราะว่าคุณจะสามารถเก็บบันทึกความรู้สึกของแต่ละวันของแต่ละเหตุการณ์ ซึ่งในอนาคตสามารถเอามันมาเรียนรู้และมาพัฒนาตัวคุณเองได้ ข้อนี้ใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีก็พอได้นะครับ ทั้ง หก ข้อนะครับ รวมกันแล้วก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ข้อดีของมันก็คือ คุณสามารถจะปรับแปลงให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณได้ ถ้าอยากจะเพิ่มหรือว่าลดด้านไหนก็แล้วแต่คุณ อีกอย่างนึงนะครับ โปรแกรมนี้มันไม่จำเป็นจะต้องทำในตอนเช้า ถ้าคุณเป็นคนทำงานกะกลางคืนเนี่ย คุณก็ทำมันตอนที่คุณตื่นมาก็ได้ อีกอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำนะครับ ลองเก็บสกอร์ดูทุกๆครั้งที่คุณทำโปรแกรมนี้ครบทั้งหกอย่าง และก็ดูการพัฒนาชีวิตของคุณไปเรื่อยๆ และนั่นก็คือหนังสือ The Miracle Morning นะครับ หวังว่าทุกคนได้รับประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้ ถ้าชอบวิดีโอที่ผมทำก็ช่วยไลค์ แชร์ และก็ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ